ล่ะ กินแล้วนี่อาหารกระป๋องนี่ ดูปลาเน้นๆเลย เกิดอาการไม่ปลื้มขึ้นมาอีกแล้วค่ะอยากกินคอไก่แม่ไม่ได้ไปตลาดทีมันสายแล้ว เลยเอาอาหารกระป๋องให้กินนั่น มีการเดินหนี มีการเมิน กินไปก่อนแหละลูกดำ ไม่ปลื้ม กินก่อนลูกกินก่อนเร็ว กินก่อนเลยลูกกินก่อนเร็วเอา นี่ปลาเป็นตอนๆนะ โอ้ หล่อเลือกได้จริงๆพ่อคุณพ่อคุณ กินเลยเดี๋ยวตอนเย็นจะได้ไปหาหมอเดี๋ยวพ่อกลับมาจากทำงานเดี๋ยวแม่พาไปหาหมอเดี๋ยวไปพบหมอ หมอจะได้เอาเชื้อไปส่งแลบ ตอนเย็นนี้แม่จะพาเจ้าดำไปพบหมอนะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าจะต้องเอาเชื้อส่งแลบอะค่ะ คือมาตรวจนอกพื้นที่นะ มันจะทำให้อะไรเครื่องมือคุณหมอไม่พร้อมอะค่ะ ก็เลยเย็นนี้พอพ่อเขาเลิกงานก็คือจะพาเจ้าดำไปพบหมอค่ะที่คลินิกอะจ้ะ ดูสิคะดูเอานะคะว่าหล่อเลือกได้แค่ไหน ไม่กินค่ะ คือจะกินคอไก่ สับคอไก่บด คอไก่ก็คือแม่อ้อยให้เขาสับแบบละเอียดอะนะคะไม่ใช่ว่าสับหยาบๆเนาะให้เขาสับละเอียดเลย โอ้ดูเมินดูนะคะดูอาการดูเอาเถอะ เมินค่ะ เห็นไหม <laughs> ดำมันสายแล้วแม่เลยไม่ได้ไปตลาดลูกกินอาหารป๋องก่อนไม่ได้หรอ กินแหละลูกเอ้ยกินก่อนเร็วเร็ว เดี๋ยวตอนเย็นแม่สัญญาเลยแม่ซื้อคอไก่ให้ <sighs> กินก่อนลูกกินก่อน ต้องง้อต้องอะไรกันกว่าจะกินแม่ กินนะลูกนะเดี๋ยวตอนเย็นแม่พาไปหาหมอ ถ้าหากว่า FC ท่านใด เมตตาจะช่วยค่ารักษาเจ้าดำสมทบค่ารักษาเจ้าดำแม่ก็ ยินดีนะคะ เพราะแม่ก็ยังไม่รู้ว่า จะกี่บาทหรือจะอะไรยังไงอะนะคะ เพราะว่าจะมีการ ส่งอะไรนะคุณหมอบอกว่าเอาเชื้อส่งแลบด้วยอะค่ะ ที่อย่างที่คุณหมอสันนิษฐานแกบอกว่าน่าจะเกี่ยวกับช่องท้องอะค่ะของเจ้าดำเนี่ยซึ่งแกก็ถามแม่ว่าได้ให้ยาอะไรไปบ้างก่อนหน้านี้แม่ก็บอกว่าได้ให้ยาถ่ายพยาธิของเน็กกาดไป แล้วก็ ก็ยาของคุณหมอที่คุณหมอให้กินก็คือยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาบำรุงเลือดอะค่ะ ในส่วนอย่างอื่นก็ยังไม่ได้อะไรอะนะคะ ก็เลยรอเย็นนี้ค่ะให้พ่อเขาเลิกงานก่อนแล้วเดี๋ยว พาไป เวลาไปที่คลินิก <coughs> ไปที่คลินิกนะคะ เขาจะมีแต่แบบพาน้องหมาแบบสวยๆทั้งนั้นเลยไปคลินิกเนี่ย แบบหมาน่ารักน่ารักอ่ะ แต่ของแม่ดูสิคะ <laughs> ของแม่ก็น่ารักเหมือนกันแหละเนาะ ใช่ไหมดำ ดำก็น่ารักใช่ไหมลูก กินเลยดูกินแบบงั้นๆนะคะเห็นไหมคะ คือแบบ กินกับแบบขัดศรัทธาไม่ได้อะเอาง่ายๆอะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือจะไม่ได้กินยา เพราะว่ายาผสมอยู่ในถาดอาหารค่ะ แต่กลายเป็นว่าเขาไม่กิน <coughs> ยาก็เลยไม่ได้กิน ดูนั่งทำหน้า <laughs> ดำเอ้ยดำ พอดีแม่ยุ่งวันนี้แม่เลยออกมาสาย พอสายปุ๊บคอไก่แม่ก็ไม่ได้ไปซื้อให้เขา <sighs> ไม่กินใช่ไหมหนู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 เจ้าขาวมันรอคิวอยู่นั่นน่ะฮะ มันสวบให้น่ะ กินไหมไม่กินแม่ให้ขาวนะกินไหม กินไหม กินไหมแม่ให้ขาวนะไม่กิน กินไหม เร็ว กินแหละลูกฝืนใจกินสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี โอ้ยตายแล้ว เร็วจะได้มีแรงตอนเย็นจะได้ไปหาหมอกินหน่อยแหละลูก เอากินแล้วกิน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  กินนะกิน มันไม่อร่อยตรงไหน ทำไมล่ะลูกมีน้องเหมียวด้วยค่ะน้องเหมียว แม่ไปแล้วถ้างั้นถ้าดำไม่กินแม่ไปแล้วลูก แม่ไปแล้วนะดำ แม่ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ FC สวัสดีค่ะ